เสียงแว่วจากประตู ค่ำคืนอันเงียบสงัดโอบล้อมบ้านไม้เก่าแก่ของยายทองคำ แสงจันทร์สาดส่อง ลอดเงาไม้ตะเคียนโบราณที่ยืนต้นตระหง่านอยู่หน้าบ้าน สร้างเงาลางเลือนคล้ายปีศาจร้ายคืบคลานอยู่บนพื้นดิน ฉัน มะลิ นักศึกษาจบใหม่ที่เพิ่งกลับมาพักอาศัยที่บ้านยาย หลังจากที่ต้องจากบ้านไปเรียนในเมืองกรุงนานหลายปี ความเงียบสงบที่เคยโหยหากลับกลายเป็นความวังเวงที่น่าขนลุก ฉันพยายามข่มตาให้หลับ แต่เสียงบางอย่างก็ดังขึ้น รบกวนโสตประสาท แกรก แกรก เสียงเหมือนมีอะไรข่วนที่ประตูห้องนอน ฉันลุกขึ้นนั่ง หัวใจเต้นระรัว มองไปยังประตูไม้เก่าๆ ที่มีร่องรอยขีดข่วนมากมาย คงเป็นแมวละมั้ง ฉันคิดในใจ พยายามปลอบตัวเอง แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ เพราะปกติแล้วที่บ้านยายไม่เคยเลี้ยงแมว ฉันตัดสินใจลุกจากเตียง เดินไปที่ประตูอย่างช้าๆ มือสั่นเทาขณะเอื้อมไปจับลูกบิด เสียงข่วนยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับว่าสิ่งมีชีวิตเบื้องหลังประตูกำลังรอคอยให้ฉันเปิดมันออก เมื่อเปิดประตูออก สิ่งที่ฉันเห็นกลับเป็นความว่างเปล่า ไม่มีแมว ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีเพียงความมืดมิดที่กลืนกินทุกสรรพสิ่ง ฉันกวาดสายตามองไปรอบๆ บริเวณหน้าบ้าน แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ คิดมากไปเองแน่ๆ ฉันพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะปิดประตูลง แล้วกลับไปนอนบนเตียง แต่เสียงข่วนก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังและถี่กว่าเดิม แกรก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  ราวกับว่าอะไรบางอย่างกำลังคลั่ง ฉันลุกขึ้นนั่งอีกครั้ง ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจ ฉันตัดสินใจคว้าพระเครื่องที่ยายให้ไว้ติดตัว แล้วเดินไปที่ประตูอีกครั้ง ใคร ฉันตะโกนออกไป เสียงสั่นเครือ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงข่วนที่ดังต่อเนื่อง ราวกับเย้ยหยัน ฉันรวบรวมความกล้าเปิดประตูออกอีกครั้ง คราวนี้ฉันสังเกตเห็นรอยข่วนใหม่ๆที่ประตู รอยข่วนที่ดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ รอยข่วนที่ลึกและคม ราวกับกรงเล็บของสัตว์ร้าย ทันใดนั้นเอง ฉันก็รู้สึกถึงลมเย็นเยือกพัดผ่านเข้ามาในห้อง ลมที่พัดพาเอาความชื้นและความเหม็นคาวเข้ามาด้วย ฉันขนลุกซู่ หันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไร